ร่มรื่นชื่นใจครับบริเวณวัดกว้างขวางมองไปไกลๆนู่นนะครับที่พระท่านมาอยู่ปริวาสนะครับ เป็นสวน เป็นสวนผลไม้นะครับมีส้มโอมีมะพร้าวน้ำหอม เยอะแยะเลย ท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับผมรับประทานอาหารอร่อยอร่อยครับ จากโรงครัวหรือว่าโรงทานนะครับของวัด ทุ่งเศรษฐีนะครับนี่รับประทานกันทั้งครอบครัวเลยครับ <laughs> อร่อยมากๆวันนี้เมนูสุดยอดนะครับก็คือแฟงแกงไก่นะครับ แกงแฟงใส่ไก่นะครับ นี่รับประทานกันทั้งครอบครัวเลยครับ <laughs> อร่อยมากๆวันนี้เมนูสุดยอดนะครับก็คือแฟงแกงไก่นะครับ แกงแฟงใส่ไก่นะครับ แล้วก็มี ถ้าท่านที่ชื่นชอบความแซ่บๆนะครับ จี๊ดๆเลยนี่ก็คือแกงเขียวหวานหมูครับ แม่อร่อยสุดๆนะครับอร่อยสุดๆนั่นน่ะลูกชายผม อร่อยสุดๆครับขอบอกครับอร่อยจริงๆครับ อร่อยสุดๆครับขอบอกครับอร่อยจริงๆครับ ครับบรรยากาศร่มรื่นชื่นใจลมเย็นๆต้นไม้เยอะๆของวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ แม่สวยงามเป็นธรรมชาติสุดๆนี่ครับบรรยากาศวัดทุ่งเศรษฐีนะครับสุดยอดเลย ภรรยากับลูกชอบมากเลยครับเนี่ย ร่มรื่นชื่นใจครับบริเวณวัดกว้างขวางมองไปไกลๆนู่นนะครับที่พระท่านมาอยู่ปริวาสนะครับ เป็นสวน เป็นสวนผลไม้นะครับมีส้มโอมีมะพร้าวน้ำหอม เยอะแยะเลย
ถ้ามี
ผมมาผมต้องกินเลยนะนี่เขียวหวานนะ
ถ้ามีขนมจีนนั่นยิ่งอร่อย
โอ้โห สุดยอดเลย
อืม
นี่เลยเขียวหวานเขียวหวานหมู
ใช่กะวัน
ผมเล่นไปแล้วสองจาน
อร่อยมากไม่ต้องเติมอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนมาเนี่ย
ถ้าถ้ากินอีกหลับคาชามแน่เลย <laughs> เออ
ใช่ <laughs> อันนี้ก็อร่อยเนี่ย
อันนี้อะไรฮะ
ต้มฟักไก่
ต้มฟักแฟงพี่
แฟงไม่เออแฟงไก่นี่ค่ะ
แฟงไก่นี่ นี่ครับ
อร่อยมาก
สุดยอดอร่อยจริงๆ
อร่อยมากค่ะ
กลิ่นมะนาวมะนาวดองอะนะโอ้โห
เดี๋ยว ใช่ใช่อร่อย
ครับผม
แต่เขาไม่เขาไม่ใส่เยอะเกินไปนะ
ใช่ถ้าใส่เยอะมันจะขมนะ นะครับบรรยากาศร่มรื่นชื่นใจลมเย็นๆต้นไม้เยอะๆของวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ แม่สวยงามเป็นธรรมชาติสุดๆ